ไม่มีหัวใจให้ความรัก โดย อาริตา บทที่ สี่สิบห้า ตื่นเช้าเหมือนกันนะคะ เสียงทักนั่นทำให้ปฐวีเบือนหน้ากลับมาช้าๆ แล้วเขาก็ได้เห็นรอยยิ้มแจ่มใสของเอื้องสาย หล่อนยืนตัวตรงไขว้มือไว้ข้างหลัง ยิ้มในยามเช้าของหล่อน ก็เหมือนดอกไม้งามที่ผลิบานอยู่ตรงหน้าเขานี่แหละชายหนุ่มยิ้มตอบกลับไป มีความเอ็นดูแทรกอยู่เต็มเปี่ยมในแววตาของเขา คุณเอื้องก็ตื่นเช้า จะลงมาตัดดอกไม้ไปให้คุณป้าค่ะ ท่านจะเอาไปช่วยงานบ้านเพื่อน เมื่อคืนหลับสบายไหมคะ ถ้าจะเอาคำตอบจริงๆ ก็บอกได้ว่าไม่ เอ เป็นเพราะว่านอนอยู่ใกล้ๆกับพี่ศรีนวลหรือเปล่าคะ ใจถึงฟุ้งซ่าน ยิ้มคลายหายไปจากใบหน้าของปฐวีแล้วเขาตอบช้าๆแต่เคร่งขรึม ผมกำลังเรียนรู้วิธีการทำใจ ป่วยการที่ผมจะหลงรักผู้หญิงที่ไม่ได้ใยดีกับผม มันหาความสุขไม่ได้ เวรกรรมมันตามมาทันผมเสียแล้ว คนหนุ่มทันสมัยอย่างคุณวี ไม่น่าเชื่อว่ายังยึดติดเรื่องเวรกรรม มันไม่จริงหรอกค่ะ ผมว่ามันคงมี เพราะผมเองทำกับผู้หญิงเอาไว้เยอะแยะ คุณเอื้องคงจะยังไม่ทราบว่าผมเองน่ะมีด้านเลวที่ถ้าคุณเอื้องเห็นก็คงจะต้องวิ่งหนีไปอยู่ไกลๆ ใช่ หล่อนไม่เห็น แต่หล่อนรู้จากคำบอกเล่ารังเกียจเดียดฉันของศรีนวล เว้นเสียแต่ว่าเอื้องสายไม่พูดออกมาเท่านั้นเอง ผมตามคุณนครกับคุณนาขึ้นมาคราวนี้ ก็แค่มาดูว่าศรีนวลอยู่สุขสบายแค่ไหน ได้มาเห็นกับตาแล้วผมก็สบายใจ ทำใจน่ะมันยากนะคะ จะว่าเอื้องไม่เตือน น่าจะพยายาม พยายามมากไปมันก็เหมือนดื้อ ศรีนวลน่ะมีวิธีการที่ทำให้คนหน้าชาได้เสมอ เอื้องสายออกจะเห็นด้วยอย่างมากกับประโยคนั้น แต่ไม่อยากคล้อยตามเพื่อซ้ำเติมพี่สาวของตัวเอง หล่อนมีความรักให้สีนวลมากกว่าที่สีนวลมีให้หล่อนหลายเท่านัก คิดไปก็เศร้าหมองจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าอยู่ว่างๆเลยจะฟุ้งซ่านไปเปล่าๆ ช่วยเอื้องตัดดอกไม้ดีกว่า และภาพนั้นก็เข้าสู่สายตาสีนวล หล่อนเกาะขอบระเบียงด้านนี้เอาไว้แน่น แววตาเปล่งประกายเยาะหยันอย่างเปิดเผย อยากให้คุณลุงคุณป้ามาเห็นหลานนักหนา แล้วคำภาวนาของหล่อนก็ได้ผล เมื่อคุณบัวนวลก้าวออกมา ส่งเสียงถามอย่างแจ่มใส ดูอะไรเพลิดเพลินเลยจ้ายายนวล เธอก้าวออกมายืนชิดขอบระเบียง และก็เห็นหลานสาวที่แปลงดอกไม้ นั่นเป็นภาพที่เธอมองด้วยแววตาปกติ ยายเอื้องกับนายปฐวี เห็นทีจะไม่ต้องรบกวนให้คุณป้าจัดการคลุมถุงชนแล้วกระมังคะ เธอไม่ชอบใจน้ำเสียงของหลานสาวคนโตเลย มันบ่งบอกถึงจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความริษยาน้องสาวอย่างชัดแจ้ง สีนวลไม่รักน้อง หล่อนรูปสวย เก่งและมากความสามารถ มีแต่คนใกล้ชิดเท่านั้นที่ได้รู้ว่า จิตใจของสีนวลไม่ได้งดงามเช่นรูปลักษณ์ภายนอกเอาเสียเลย คุณบัวนวลเก็บซ่อนความไม่พอใจเอาไว้ข้างในอย่างมิดชิด แล้วเธอก็ตอบเสียงเรียบๆ ยายเอื้องน่ะมันเข้าคนง่าย แล้วนี่เป็นเพื่อนฝูงของแก เรื่องแต่งงานน่ะป้ายังไม่เปลี่ยนใจแน่ เมื่อคืนป้าก็โทรไปหาพ่อภาคแล้ว เรียกเขาขึ้นมาอยากจะตกลงกับเขาซะ สีนวลหันขวับมา ใบหน้าหล่อนเผือดสี ริมฝีปากสั่นน้อยๆ จนคุณสีนวลเองก็ทันรู้สึก พี่ภาคเขายอมตกลงด้วยหรือคะ ก็ไม่เห็นปฏิเสธนี่นา พ่อภาคน่ะเอ็นดูยายเอื้องมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาคงจะไม่ต่อว่าป้าว่าให้เขารับภาระกับยายเอื้อง ไหนๆก็น้อง เรื่องผิดพลาดเก่าก่อนก็ให้อภัยกันได้ สีนวลมองดูผู้เป็นป้าที่เดินผละจากไป แล้วก็ตะโกนก้องอยู่แต่ในใจว่า ไม่มีวันหรอกค่ะคุณป้า ไม่มีวัน นวลจะไม่ยอมให้คุณป้าทำแบบนั้น พี่ภาคเป็นของนวล เขาจะไม่ได้แต่งงานกับเอื้องสายเด็ดขาด ทวิภาคเดินทางมาถึงเชียงใหม่แล้ว ชายหนุ่มรู้สึกเปรมปราโมทย์อย่างมากกับข้อเสนอที่คุณบัวนวลยื่นให้ ก็เขาออกจะแสนรักเอื้องสายเป็นนักหนา ไม่ว่าหล่อนจะเป็นดอกไม้ที่ชอกช้ำ เพราะมือชายมาแล้วแค่ไหนก็เถอะ ยังมีวิธีการทนุถนอมดอกไม้ดอกนี้ให้กลับเปล่งปลั่งดังเดิม กลับถึงไร่ทวิน คนแรกที่เขาเจอหน้าก็คือสีนวล หล่อนแล่นถลาเข้ามากอดรัดเขา โดยที่ทวิภาคต้องเป็นฝ่ายปลดแขนหล่อนออกจากตัว พร้อมกับเอ็ดเบาๆ แต่เอาจริงเอาจัง นวลไม่เอาน่ะ คนใช้เห็นเข้าจะเอาไปพูดกันได้สนุกปาก สีนวลเลยถอยห่างออกไป สายตาตำหนิของเขาก็ทำให้หล่อนเก้อไปได้เหมือนกัน ได้แต่บ่นพึมพำว่า ก็นวลออกจะคิดถึงพี่ภาค อยากจะให้ขึ้นมาก็ไม่มา นี่เพราะคุณป้าโทรไปเรื่องยายเอื้องใช่ไหมคะ สีนวลไม่เอาน่ะ เขาจับความรู้สึกของหล่อนได้แล้ว ตอนเดินทางมาชายหนุ่มครุ่นคิดถึงเรื่องนี้มาตลอดทางทีเดียว ความต้องการที่คุณบัวนวลแย้มให้เขารู้ทำให้เขาปลื้มปิติ เพราะไม่คาดฝันมาก่อนว่าจะง่ายดายขนาดลอยเข้ามาหาเขาแบบนี้ แต่สีนวลก็เป็นความยุ่งยากที่เขาจะต้องจัดการให้เรียบร้อย เรื่องนี้เราต้องพูดกันนาน ไปหาที่พูดกันเงียบๆดีกว่า ไม่มีใครอยู่บ้านไม่ใช่หรือ บ้านเงียบจัง คุณลุงคุณป้าไปช่วยงานบ้านเพื่อน ส่วนยายเอื้อง สีนวลยิ้มเหมือนหยันอยู่ในที พี่ภาคทราบไว้ด้วยแล้วกันว่าออกไปกับปฐวี อะไรนะ ชายหนุ่มเกือบจะตวาดเมื่อได้ยินชื่อนั้น ในตาลุกโชนของเขาทำให้สีนวลผงาออกไปห่าง แต่ก็ยังไม่พ้น เพราะเขากำต้นแขนหล่อนเอาไว้แน่นบีบจนเจ็บ ปล่อยนวลก่อนสิคะ เจ็บจังเลย ปฐวีมาที่นี่งั้นหรือ ค่ะ มากับคุณนครและคุณวรางคณา มารับยายเอื้องไปเดินแบบที่กรุงเทพ คุณลุงก็ไม่ว่ายิ่งคุณป้าด้วยแล้วหน้าบาน วันนี้คงจะไปเที่ยวคุยอวดได้แน่ๆ ว่าหลานสาวสวย หมอนั่นมาติดสอยห้อยตามมาด้วยทำไม อาจจะเพราะยายเอื้องนั่นแหละค่ะ นวลเห็นเขาหัวเราะต่อกระซิกกันดีนัก คุณป้าเองก็เห็น แล้วก็ไม่ยักจะเรียกมาว่ากล่าวตักเตือน คำบอกเล่าของสีนวลยิ่งทำให้ทวิภาครุ่มร้อนไปทุกขุมขนก็ว่าได้ ปฐวีกำลังรุกเข้าหาเขาเงียบๆ เหมือนต่างคนต่างรู้เท่าทันกันและกัน ถือไพ่สำคัญอยู่ในมือ แต่ที่ทวิภาคทนไม่ได้ก็คือ ดูเหมือนปฐวีจะรู้แล้วว่าเขาถือไพ่ใบไหน แต่เขาสิยังคาดเดาไพ่ในมือปฐวีไม่ออกเลย ผ่านครรลองของอารมณ์ที่ห้ามเอาไว้อีกไม่ได้แล้ว สีนวลก็ซุกอยู่กับอกกว้างของเขา ไล้ปลายนิ้วไปที่แผ่นอกนั้น โดยไม่ได้เห็นสีหน้าของชายหนุ่มเลยว่า เขากำลังแสดงความเบื่อหน่ายถึงขีดสุด แต่นี่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้สีนวลเงียบลงได้ เขาจำเป็นจะต้องทำ พี่ภาคจะยอมตามคุณป้าหรือคะ ก็มันเป็นทางเดียว แต่พี่ก็รักนวล น้ำเสียงนุ่มนวลของเขาขานกับสีหน้าที่เป็นอยู่อย่างมาก นวลรู้นี่นาว่ายายเอื้องน่ะจะได้รับมรดกมากแค่ไหน ถ้าปล่อยแกไปก็เท่ากับปล่อยบ่อเงินบ่อทอง ใจนวลน่ะอยากให้ยายเอื้องไปพ้นๆไม่ต้องมาเป็นมารชีวิตของนวลถึงจะไม่ใช่ปฐวีก็ยังมีลูกชายพ่อเลี้ยงแสนนั่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยนัก แล้วทำไมนวลไม่คิดบ้างล่ะว่าปล่อยเอื้องสายไปเราก็เสียประโยชน์ที่น่าจะเป็นของเราคุณพ่อคุณแม่มีอายุมากแล้วออกจะหลงยายเอื้องซะด้วย เป็นความจริงอีกประการหนึ่งที่สีนวลปวดร้าวนักหนาเพราะเอื้องสายมีแนวโน้มจะได้ส่วนแบ่งจากมรดกของกองกลางมากกว่าที่หล่อนจะได้ แล้วนวลจะแน่ใจได้อย่างไรกันคะว่าถ้าพี่ภาคแต่งงานกับยายเอื้องแล้วจะไม่ทิ้งนวล เวลาไงล่ะจะเป็นเครื่องพิสูจน์พี่พูดตอนนี้นวลก็คงจะไม่เชื่อพี่ยายเอื้องไม่ใช่เด็กฉลาด พี่จะยักย้ายถ่ายเทแต่สมบัติมาเป็นของพี่เท่านั้นวันข้างหน้าเราจะได้สบายกันไงล่ะ สีนวลฉลาดก็จริงแต่หล่อนก็ไม่ได้เฉลียวเลยสักนิดว่าวิภาคกำลังขุดหลุมพรางขนาดใหญ่และล่อหล่อนให้ตกลงไปได้แล้ว หล่อนยอมคล้อยตามเขาเห็นดีเห็นงามไปตามนั้นและยังบอกเสริมอีกด้วยว่า นวลอยากให้พี่ภาครู้ว่าหาใครรักพี่ภาคเท่านวลก็ไม่มีอีกแล้วกระทั่งเด็กบ้านั่นก็ยังปากโป้งบอกปฐวีว่าพี่ภาคไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณป้าเป็นลูกของคุณลุงกับ คำบอกซื่อๆของสีนวลทำให้ทวิภาคเบิกตาโพลงมือที่โอบร่างของสีนวลเกร็งแน่นขึ้น นวลยังต้องเอ็ดแกเลยว่าเหลวไหลเรื่องไม่ควรพูดก็เที่ยวพูดออกไป นี่คงจะอยากให้ปฐวีล้มหนี้ให้ได้เรื่องหนี้ของเขาไปถึงไหนแล้วล่ะคะ เขาชำระคืนมาหมดแล้วมีคนช่วยเหลือเขานวลอยากรู้จังเลยว่าพี่ภาคเกลียดปฐวีเพราะอะไร หล่อนเกยคางอยู่บนอกมองจ้องตากับเขาชายหนุ่มยิ้มเกลื่อนไปทั่วใบหน้าใช้นิ้วเสยผมยุ่งๆของหล่อนพันเล่นอย่างเลื่อนลอย บางทีการจะเกลียดกันมันก็หาเหตุผลไม่ได้เจอหน้ากันก็เกลียดกันได้นี่นา เอื้องสายแอบหลบเข้าเบียดตัวเองกับผนังบ้านเมื่อเห็นประตูห้องนอนของสีนวลเปิดออกแล้วคนที่ก้าวออกมาไม่ใช่สีนวลแต่เป็นทวิภาค ท่าทีที่เขากวาดตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวังก็ทำให้เอื้องสายเดาเรื่องได้ หลังจากที่เคยเห็นแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งหล่อนค่อยๆย่องเพื่อจะอ้อมออกไปทางด้านหน้าทำทีเหมือนว่าหล่อนเพิ่งกลับเข้ามาแต่พอย่องไปได้ไม่เท่าไหร่หล่อนก็แทบร้องออกมาเมื่อแขนถูกจับเอาไว้แน่น ผมเองเสียงกระซิบนั่นทำให้หล่อนเงยหน้ามอง คุณยังไม่ได้กลับไปบ้านนู้นหรือ ผมเอาของมาให้คุณเอื้องคุณลืมเอาไว้ออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นเหมือนกับหล่อนเห็นหรือเปล่าเอื้องสายจูงมือเขาเดินเลี้ยวๆออกมา ผมเห็นแล้ว เพียงแต่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมคุณจะต้องทำท่าหลบๆซ่อนๆ เหมือนเล่นซ่อนหากับคุณทวิภาคเขาด้วย เอื้อง เอื้องพูดไม่ได้ มันไม่เหมาะ อย่าให้ผมเดาเอาเองเลย เขาจับมือของเอื้องสายเอาไว้ถามอย่างร้อนรน และภาพนั้นก็ไม่ได้พ้นจากสายตาของทวิภาคที่มองมาจากข้างใน เขาเห็นการจับมือถือแขนที่บาดตาจนเขาหมดสิ้นความอดทน เดินลิ่วๆออกมาโดยลืมใส่ใจกับสภาพตัวเองเสียสนิท ที่ปฐวีเห็นไม่ชัด ก็ได้เห็นเต็มตากันคราวนี้เอง เขาไม่โง่จนมองไม่ออก เพราะสภาพแบบนี้เขาเองก็เคยเป็นมาบ่อยครั้ง เจอกันอีกแล้ว น้ำเสียงของทวิภาคขึงเครียด ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอที่บ้านผม คุณวีเป็นแขกของคุณลุงคุณป้า เอื้องสายชิงบอก หล่อนอยู่ตรงกลางระหว่างสองหนุ่ม ด้วยสถานการณ์ที่เอื้องสายรู้สึกว่ามันออกจะไม่เหมาะเลย คุณป้าเรียกพี่ขึ้นมา แล้วทวิภาคก็อยากอวดความเป็นเจ้าของในตัวเอื้องสายต่อหน้าปฐวี เพราะไม่แน่ใจแล้วว่าปฐวีคิดอย่างไรต่อเอื้องสาย สันดานกี่ขดกี่ขดของปฐวีเรื่องผู้หญิง ทวิภาคเองก็ออกจะกลัวไม่น้อย เรื่องแต่งงาน คุณป้าทราบด้วยหรือคะ เอื้องสายพอจะหายใจโล่งขึ้นมาบ้าง ก็ดี เอื้องละกลัวว่าท่านจะไม่ทราบ ท่านเต็มใจด้วยนะ ยิ่งดีใหญ่เลย ท่านน่าจะโกรธ แต่ไม่อยากจะโกรธ เอื้องสายยังเข้าใจไปอีกเรื่อง แต่ปฐวีรู้สึกแล้วว่าจะเป็นความเข้าใจไปคนละทาง ท่านบอกเอื้องแล้วหรือ ก็ยังไม่เห็นจะพูดอะไรนี่คะ ท่านคงรู้ว่าเอื้องจะต้องไม่ปฏิเสธ หล่อนเพิ่งจะแปล่งหู แล้วก็อ้าปากค้าง เหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ออกจากปากของทวิภาค คุณป้าให้พี่ขึ้นมาตกลงเรื่องแต่งงานกับเอื้อง เราจะแต่งงานกันไงละเอื้อง จะไม่แสดงความยินดีกับผมหน่อยหรือ ประโยคสุดท้ายเขาหันมาถามปฐวี ชายหนุ่มยิ้มเย็นๆตอบเรียบๆเพียงว่า ดีครับ ยินดีด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ไม่ไปไหน รวบเอาไว้ได้หมดไม่มีหัวใจให้ความรัก โดยอาริตา บทที่สี่สิบหก บ้า บ้าที่สุด เป็นเรื่องบ้าที่เอื้องไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันพศไหนแล้วคะ ทำไมยังต้องบีบบังคับกันด้วย เอื้องก็โตแล้ว ปฐวีมองดูหญิงสาวที่กำลังตีโพยตีพายอย่างโกรธแค้น เท่านี้เขาก็แน่ใจแล้วว่าเอื้องสายรู้สึกอย่างไรต่อทวิภาค ความคิดหนึ่งผ่านแวบเข้ามา มันเร็วเหมือนสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยง แต่สว่างไสว หันหลังกลับไปมอง ทวิภาคยังยืนหน้าทะมึงทึงอยู่บนระเบียงบ้าน มองตามมาด้วยสายตาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ และหากปฐวีไม่ตาฝาดไปเอง เขามองเห็นสีนวลยืนแอบอยู่ทางด้านหลัง เท้าที่พาเขาก้าวเดินชะงักกึก แล้วแทบจะเสียหลักหากเอื้องสายไม่คว้าเอาไว้ ก่อนจะถอนใจยาวให้ได้ยินเมื่อมองเห็นภาพเดียวกับที่เขาได้เห็น คุณพยายามจะปิดบังผม แต่ผมรู้นะ ไม่คิดเท่านั้นเองว่าสีนวลเองจะประพฤติแบบนี้เป็น ทุกทีเขาวางตัวสูงส่งนัก ใครเผลอไผลไปกับอำนาจฝ่ายต่ำ เขาสรุปคำเดียวว่าฝ่ายต่ำ ชายหนุ่มจำคำนี้ได้ดี เพราะสีนวลเคยพูดใส่หน้าเขาเอาไว้ นอกจากคำนี้ก็ยังมีคำพูดยิ่งกว่านี้ เรียกได้ว่าหล่อนเหยียบย่ำความรักของเขาเสียจนไม่มีชิ้นดีทีเดียว คุณป้าคงจะไม่ยอมให้คุณเอื้องทำแต่ใจตัวเอง หล่อนยักไหล่เล็กน้อย ท่าทางบอกชัดเลยว่า กับเรื่องนี้ไม่มีใครห้ามหล่อนเอาไว้ได้อยู่ เอื้องก็อยากรู้นักว่าคุณป้าจะคิดยังไง หากหลานสาวสองคนจะมีผัวคนเดียวกัน ท่านเห็นชอบด้วยหรือไง คุณจะบอกท่านเรื่องสีนวลหรือ ที่จริงเอื้องไม่ใช่คนปากบอน แต่ถ้าบีบให้เอื้องเหลือทางเลือกน้อยลงแล้วล่ะก็ เอื้องก็สู้เหมือนกัน หล่อนตามเขามาที่บ้านพัก มานั่งสงบสติอารมณ์อยู่พักใหญ่ ก่อนจะกลับไปหลังจากความเดือดพล่านสงบลงไปบ้างแล้ว เอื้องจะออกไปข้างนอกไม่อยากอยู่บ้าน มันร้อน ถ้าจะไปผมไปด้วยได้ไหม คุณจะไปกับเอื้องจริงๆหรือ จริงสิ เขารับคำหนักแน่น แต่ผมขับรถให้ไม่ได้นะ คุณเอื้องต้องขับเอาเอง แล้วก็อย่าซิ่ง ต้องขับดีๆด้วย กำลังอารมณ์เสียแบบนี้ผมกลัวแทน เอื้องไม่ขับบ้าบิ่นแน่ เพราะไม่ได้ไปคนเดียว แต่ถ้าไปคนเดียวสิ อาจจะขับแหกโค้งไปเลย ตายเสียรู้แล้วรู้รอดจะได้พ้นมือมาร เอื้องสายคลานเข้ามานั่งสงบเสงี่ยมอยู่กับพื้นตรงหน้า ต่างไม้หน้ากว้างที่คุณบัวนวลนั่งอยู่ ไปไหนมารู้ไหมว่ากี่ทุ่มกี่ยามเข้าไปแล้ว เธอเอ็ดแต่ไม่สู้จะจริงจังอะไรนัก นั่นยิ่งทำให้สีนวลซึ่งนั่งพับเพียบเท้าแขนอ่อน หน้านวลใสอยู่ไม่ห่างออกไปสักเท่าไหร่ รู้สึกหมั่นไส้ มองดูเอื้องสายด้วยแววตาที่เจ้าตัวเงยหน้าขึ้นมาเห็นพอดี แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกับทุกหนนั่นแหละ ว่าสีนวลพกเอาความเกลียดชังหล่อนมาจากไหนกัน รู้ค่ะ หล่อนลากเสียงยาว ทำตาแป๋วๆกับเธอ เกือบจะสองยามแล้วเพิ่งออกมาจากเธค เธอชะโงกหน้ามาทำจมูกฟุดฟิต แล้วก็ได้กลิ่นเหล้าคลุ้ง ในตาใสๆนั่นก็วาวฉ่ำไปหมด ดื่มเหล้ามาด้วยหรือ นิดๆหน่อยๆเอง เอื้องกลุ้มใจ ตัวเท่านี้เองหัดมีเรื่องกลุ้มใจจนต้องดับด้วยเหล้าแล้วหรือ เหลวไหล น่าป้าขอละอย่าทำแบบนี้อีก แล้วคุณป้าจะให้เอื้องนั่งอัดอกตายเพราะความกลุ้มนะหรือคะ กลุ้มใจเรื่องอะไร ก็ ก็เรื่องที่คุณป้าคิดจะทำ ทวิภาคเข้ามาได้ยินคำพูดของเอื้องสายพอดี เขาฟังออกเลยว่าเอื้องสายจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้แน่นอน เอื้องไม่เอาด้วยนะคะ เพราะเอื้องไม่ได้รักพี่ภาค ถ้าอยากจะจัดงานแต่งงาน คุณป้าน่าจะถามพี่นวลกับพี่ภาคดู แล้วหล่อนก็ถอยหลังคลานปลาดปลาดหนีห่างออกมา พอถึงประตูห้องก็ลุกขึ้นทำท่าจะออกไป แต่ทวิภาคคว้าตัวหล่อนเอาไว้เสียก่อน เอื้องสายพูดเหมือนจะรู้ความสัมพันธ์ของเขากับสีนวล เอาน้องมาให้ป้าก่อน เอื้องเอ้ย ยังไม่ทันได้พูดกันเลย หนูก็ฉอดฉอดเอากับป้าจนใจคอหายหมด พูดกันได้นี่ลูก ป้าไม่ใช่คนอื่นที่ไหน ปล่อยเอื้องนะพี่ภาค หล่อนดิ้นรนฮึดฮัด แต่ทวิภาคช้อนตัวหล่อนขึ้นจนเท้าลอยจากพื้น กระนั้นเอื้องสายก็ยังไม่วายตะกุยตะกายสู้สุดฤทธิ์ทีเดียว บอกให้ปล่อย เสียงหล่อนแหลมเกลี้ยวกล่อม แล้วก็ผลักไสหยิกข่วนเขา แต่ทวิภาคก็ลากหล่อนเข้ามา อย่ามาถูกตัวเอื้อง ปล่อย หล่อนกรีด พอเขาคลายมือออก หล่อนก็ผลักเขาอย่างแรงจนล้มลงไปทางสีนวล ชายหนุ่มไม่ทันระวังตัวจึงเสียหลักเซถลาไป แล้วสีนวลก็ออกรับเขาเอาไว้โดยอัตโนมัติ เอื้องสายมองตาก่อนจะเหยียดยิ้มหมิ่นหมิ่น นั่นล่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่กับพี่นวล ให้พี่นวลโอให้พอ คุณป้าจะจับเอื้องแต่งงานกับพี่ภาค คุณป้าทราบไหมคะว่าทำคร่อมต่อ เอื้องไม่อยากจะถูกก่นด่าลับหลังว่าเอื้องแย่งผัวใคร สีนวลหน้าร้อนเผา พูดอะไรไม่ออก ขมในคอไปหมด เมื่อคุณป้าบัวนวลมองมาที่หล่อนและทวิภาคเขม็ง ผัวใครใครก็รัก แย่งเขามาก็ไม่ดี คุณป้าอยากทำบาปก็เอาเลย แย่งเขาให้ได้ แต่เอื้องน่ะ ไม่เอาด้วยนะ เอื้องขอบอกว่าถ้าจะมีผัวใหม่ เอื้องจะหาของเอื้องเอาเอง ไม่ต้องหามาให้ แล้วถ้าผู้ชายหมดโลกนี้ เหลือพี่ภาคคนเดียว เอื้องยอมไม่มีผัว คุณบัวนวลตาค้าง อยากจะเป็นลมกับวาจาหยาบกระด้างที่พ่นออกมาจากปากของหลานสาวคนเล็ก พูดจบแล้วหล่อนก็กระแทกเท้าปังๆ เดินออกไปโดยไม่มีใครยับยั้งหล่อนเอาไว้ได้อีก เธอจึงทำได้เพียงแค่หันมาซักไซ้กับคนสองคนที่ยังนั่งอยู่ในห้อง สีหน้าไม่สู้จะดีด้วยกันทั้งคู่ มีอะไรหรือ ภาค บอกแม่มานะ ไม่ต้องอมพนำเอาไว้ ยายเอื้องมันคงไม่พูดหากไม่มีมูล แม่นวลอีก ไม่รู้ว่าวันนี้วันหน้าจะต้องรู้อยู่ดี สีนวลอีหลักอีเหลือเป็นอันมาก เพราะทวิภาคแอบกระตุกมือของหล่อนเอาไว้ โธ่คุณแม่ ชายหนุ่มทอดเสียงอ่อน รู้นิสัยยายเอื้องนี่ครับ ว่าบทแกจะเฮี้ยวขึ้นมาแล้วก็ แกพูดเหลวไหลได้ทุกอย่าง นี่คงจะไปถูกปฐวีปั่นหัวมาแน่ๆ เห็นว่าออกไปข้างนอกด้วยกัน คุณแม่น่าจะกระหนาบแกเสียบ้างนะครับ ปฐวีน่ะเป็นผู้ชายอันตราย ให้เข้าบ้านไหนก็พาผู้หญิงบ้านนั้นเสียหายไปหมด เธอกำลังวินิจฉัยเรื่องนี้เอาเอง คุณบัวนวลไม่ใช่คนโง่ เพียงแต่เธอไม่ใช่คนช่างพูดสักเท่าไหร่ จากท่าทีของปฐวีเท่าที่เธอได้เห็น เธอออกจะเห็นใจเขาในแง่ที่ว่า เขาเป็นคนหนุ่มรูปงาม เสียจนถูกตีความว่าเป็นอันตรายสำหรับเพศหญิง กิริยามารยาทของเขาเท่าที่เธอเห็น เธออดเอ็นดูเขาเสียไม่ได้ แต่จะพูดท้วงออกไปก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะเข้าข้างคนอื่นมากกว่าลูกหลานในบ้านหรือไม่ จึงใช้วิธีนิ่งเงียบเสีย เอาล่ะ ป้าจะต้องพูดกับยายเอื้องอีกหน นี่ออกไปไหนไม่รู้ จนจะสองยามอยู่แล้วยังไม่ยอมอยู่บ้าน เดี๋ยวผมจะตามออกไปดู เขาขยับตัวลุกไปแล้ว แต่สีนวลถูกเรียกเอาไว้เสียก่อน ป้าอยากคุยกับนวล สีนวลจำต้องทนนั่งในห้องนั้นอีกต่อไป คล้อยร่างของทวิภาคแล้ว คุณบัวนวลพยักหน้าให้หลานสาวคนโตเข้ามาใกล้ๆ ป้าไม่เชื่อเลยว่ายายเอื้องมันจะพูดพล่อยๆ บอกป้ามานะว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างนวลกับพ่อภาค หล่อนก้มหน้านิ่งๆไม่ยอมพูด ท่าทีนั้นยิ่งทำให้คุณบัวนวลออกจะแน่ใจแล้วก็ตบพื้นกระดานดังปัง นวล ป้าไม่อดทนพอจะทนให้แกมานั่งเหมือนเป็นเบื้อใบ้กับป้า พูดพูดมาซะ ก่อนที่ป้าจะให้เขาแต่งงานกับยายเอื้อง แล้วอย่ามาร้องไห้ฟูมฟายเข้าทีเดียวนะ ว่าแกถูกผู้ชายเขากินฟรี ท้องไม่มีพ่อ คุณป้า หล่อนเงยหน้าขึ้นอุทานเสียงแผ่ว ใบหน้าเผือดขาว เหมือนไม่มีสีเลือดหลงเหลืออยู่ ว่าไงล่ะ นวล นวล หล่อนพูดไม่ออก เพราะพูดออกไปก็จะทำให้เกียรติที่หล่อนเฝ้าหาให้ตัวเอง เสื่อมสูญลงในพริบตาเดียว จะเหลือความเชื่อถืออันใดอีก หากหล่อนไม่ได้ต่างจากเอื้องสาย แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่า หากหล่อนสารภาพออกไป ทวิภาคจะโกรธมากแค่ไหน นวลไม่มีอะไรจะพูด ก็ได้ ไม่พูดก็ไม่ต้องฝืนใจ โตๆกันแล้วนะ ทำอะไรลงไปก็รู้ดีรู้ชั่วแล้ว ไม่ใช่เด็กอมมือ เวลาผู้ใหญ่ทำลงไป แกจำเอาไว้ด้วยแล้วกันสีนวล ว่าทำได้ก็ต้องยอมรับมันได้ ป้าไม่ขอเป็นตุลาการตัดสินอะไรทั้งนั้น จำคำป้าเอาไว้ให้ดีๆ สีนวลออกไปอีกคนแล้ว เหลือแต่เธออยู่คนเดียวกับความมุ่งมั่นที่ยังไม่เปลี่ยนแปลง ในการจะให้ทวิภาคแต่งงานกับเอื้องสายให้ได้ แต่ความมุ่งมั่นดังว่านั้นก็คลอนแคลนลงไปมากพอดู ทวิภาคขับรถขึ้นไปบนถนนใหญ่ด้วยความคิดที่รุ่มร้อน ว่าเอื้องสายจะไปไหนได้บ้าง แต่เหมือนเขาขับรถตะบึงไปในความมืดมิดเสียมากกว่า แล้วก็นึกถึงคำพูดของศรีนวลได้ว่า ลูกชายพ่อเลี้ยงแสนเที่ยวไปเที่ยวมาหาเอื้องสายอยู่บ่อยๆ ชายหนุ่มเลยพุ่งเข็มไปตามหาเอื้องสายที่นั่น เขารู้จักความประพฤติของหนุ่มน้อยวัยไล่เลี่ยกับเอื้องสายคนนั้น ช่างเหมาะสมกันเหลือเกิน ในแง่ของความเหลวไหลไม่เป็นโลเป็นพาย เอาแต่เที่ยวเตร่เฮฮาสนุกสนานไปวันๆ ตอนไปเมืองนอกก็ไปทำตัวเหลวไหลให้ร่ำลือกลับมา ขายหน้าพ่อแม่ที่เมืองไทยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ หากสองคนนี้ลงเอยกัน ทวิภาคก็ยังไม่รู้เลยว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร เขาจะปล่อยมือเอื้องสายพ้นไปจากมือเขาไม่ได้ และทวิภาคก็ไม่ได้เฉลียวใจสักนิดว่าที่แท้เอื้องสายไม่ได้ออกไปพ้นอาณาบริเวณของแก้วอำพันเลย หล่อนขับรถไปยังบ้านพักที่จัดเอาไว้รับแขก ด้วยความแน่วแน่บางอย่าง เอื้องสายตัดสินใจบ้าบิ่นได้เฉียบขาดอีกแล้ว คุณเอื้อง ปฐวีอุทานเมื่อเปิดประตูออกมาพบเอื้องสาย คืนนี้เขาอยู่เฝ้าบ้านเพียงคนเดียว เพราะนครไม่อาจจะปฏิเสธงานของเพื่อนพ้องในเชียงใหม่ เขาเอาวรางคณาไปกับเขาด้วย เอื้องเอาเหล้ามาด้วย หล่อนชูขวดให้ดู ขวดที่เรายังดื่มกันไม่หมดไง เกิดอะไรขึ้น อย่าถาม หล่อนทำเสียงขึ้นจมูกเล็กน้อย แล้วบอกเขาหน้าตาเฉยด้วยว่า รับเหล้าเข้าไปก่อนค่ะ เอื้องจะเอารถไปจอดแอบข้างหลัง ไม่ให้ทางบ้านมองเห็น ถ้าพวกเขาจะมาตาม ชายหนุ่มรับขวดเหล้ามาถือเอาไว้ ท่าทางหล่อนบอกว่าถึงห้ามปรามอย่างไรก็คงจะไม่เป็นผล เป็นนิสัยบ้าๆที่เหมือนกับเขา เวลาบ้าเขาก็ดูบ้าได้สุดเหวี่ยงเหมือนกัน ต้องทำให้ได้อย่างที่ปรารถนาเหมือนกับสำนวนที่ว่า ช้างสิบเชือกมาเหนี่ยวรั้งเอาไว้ก็ยังไม่อยู่ ทำนองนั้นนั่นแหละ เอื้องสายหายไปพักใหญ่ก่อนจะกลับมา เขาเห็นความไม่สบายใจฉายชัดในดวงตาของหล่อน ถ้าคุณไม่สบายใจ ก็ยังกลับบ้านได้ทันนะ อยู่แค่นี้เอง เอื้องตัดสินใจมาแล้ว หล่อนบอกหน้าตาเฉย ปิดประตูบ้านตามหลังมาด้วย เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเดือดร้อนกับเอื้องหน่อย ทนได้ไหม ผมเป็นผู้ชายนะครับ มีแต่ได้ไม่มีเสีย โอกาสของเขาง่ายดายขึ้น ทวิภาคจะกระอักเลือดสักแค่ไหนกันเชียว หากล่วงรู้ แต่นี่เอื้องสายนะคะ ไม่ใช่พี่สีนวล หล่อนย้ำสำนึกของเขา คุณยังปฏิเสธได้ทัน แล้วเอื้องก็ไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ เคยมีสามีมาแล้ว หล่อนไม่ได้บอกกับเขาเท่านั้นเองว่าที่เลือกเขาประชดคนทั้งบ้าน ก็เพราะเขาเหมือนสามีที่ตายไปแล้วของหล่อน เป็นเหตุผลที่เอื้องสายอยากเก็บเอาไว้เงียบๆคนเดียว เรานั่งคุยกันเฉยๆจนสว่างก็ได้นี่นาคุณเอื้อง แต่คนอื่นจะเข้าใจยังไงมันก็อีกอย่าง เอื้องสายกระพริบตาปริบๆมองดูเขาเหมือนไม่เชื่อสายตา ก็สีนวลกับทวิภาคพูดตรงกันว่าเขาเป็นเสือผู้หญิง แล้วอยู่ๆเสือไม่กินเหยื่อ เพราะคุณเอื้องเป็นเพื่อน ผมถึงไม่อยากเสียความรู้สึกที่เรามีต่อกัน แต่ถ้าเราจะใช้เวลาไปนานๆ เราอาจจะเข้ากันก็ได้ ตอนนี้น่ะ หัวใจกับตัวผมมันอยู่คนละทาง เอื้องก็เหมือนกัน เสียงหล่อนอ่อนอ่อย ตั้งแต่เดวี่ตาย เอื้องก็ไม่มีหัวใจไว้รักใครอีกแล้ว อย่าพูดมากดีกว่า มาดื่มกัน อากาศเย็นๆจะได้อุ่นขึ้นหน่อย